When I say that about OG, they just stomp because their draft makes no sense to me, and then they win.
I think this is a hard Slark game. I
เปิดบัตรมาครับ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวท็อปสัน solo kill ครับ บัตรไรและตีหน้าฟอร์จูนเอ็นล็อกมาเต็มเต็มจังหวะนี้แล้วจับล็อกขาซ้ำซ้อนด้วยแบมเบอร์เบส แต่ใครจะละลายเหมือนอาณาจะแตกไลนิ่งสตอมฟ้าผ่าฟาดหัวลงไปแต่ลากเซฟก็แตกเหมือนกัน วางแบมเบอร์เมสลง ดึงต่อ แอสเซลสองทีฮูสตอมเหยียบ หยุดไว้ได้หรือเปล่า หยุดไว้ แล้วก็กันเวทครับต่อรับเจ้าวางลงไปใส่วอยสมิธบัตรไร จะหนีไปไหนนายยืนทนกันไปทอมสันเหล่าหน้าครับระเบิดคิวลิ่งสปีครับสามตัวของวอยสมิธนี่ให้ทอมสันอย่างเดียวเลยนะ เต็มเต็มกันหมดครับผม รับเชอร์ไว้ฮะ บัตรไรระเบิดใส่เข้าไป
สบายดีจาก สปป.ลาวครับ
แล้วก็แตกพ่ายวอลสเนคิง วอร์ดให้คราวนี้ฮะ2-5ครับ เงินนำ1K OG ดึงมาจังหวะนี้ครับ เคิร์สคาวไล่ไปก่อนฮะซักซ่า บอลชีเวนมาแต่ดิสเพลหลบไป ตีทาวเวอร์โดนดีนายสลาก็รอคีเทพเป็นดิฟเซลเบด อาจจะไม่ได้หวือหวาเกมที่มีอาเคมิด โอ้โดนตัดเคเรียไปด้วย แล้วก็ชิลลิ่งชาร์จอัพต่อเปิดชาโดว์แดนหนี แต่ก็โดนไม่ได้แล้วนะชาโดว์แดนกำลังจะหมดแต่ปั๊มฮิลิซาไปตามทาง ไล่มาปอเชเดอร์สแตมพีครับหมดกันไปเบสแลมไถละลายสเนคิง mega kill ของเดนท็อปสัน เปิดมานี่ครับพุบสตอมเจอ3ครับโหดไปสแตมพีดก็ใช้ไปแล้ว โหดไปบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกดึงมากับอีเทอร์เซฟตาย เอิร์สคาว แปะลงอีกทีเกือบตายติดโคฟีนแบบนี้แต่หันมาสกิล แบมเบอร์เมสลงครับต่อฟาต้าละลายแล้วเจอดาร์กแพ็กเข้าไปนั่นเองถูกใจให้ตีบ เปิดมาครับผมอานา มารับชันซี่โอ้บายก็โดนราเวทแบบเต็มข้อฮะ ระยะฟอลโซบิทมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นครับผมแล้วก็คัตออฟได้ดีครับ33ตีเคเรียไปก่อนโอ้โหอันตีเคลือบจะกัดฟันตีเคเรีย ยื้อไว้สุดๆยื้อไว้สุด ยื้อไว้สุดเรียบร้อยฮะ แต่พ่าย หรือเปล่าเทอร์ไลท์ปาจังหวะนี้เปิดล่างเลยสวนตบซักซ่าตายฮะ ใครไม่ซ่าซักซ่า โดยไอ้บลาจอครับอาณา กัดฟันสู้ กัดฟันสู้ จิวลิทัศแปะแล้วก็แลกชีวิตกันเปล่าโอ้โหสุดจัด ไซโคนขึ้นตัดไว้จังหวะนี้ไอ้แบรสมาต่อทอมสันว่าไงครับ ราเวทเหยียบเต็มข้อของทอมสันตายวู
Radiant's bottom tower.
นะ9-9 10 kill จะเป็นของใคร เคิร์สคาวได้กันไปวาบกลับไปได้อยู่ดีสปีดเอิร์ธไม่ทันนั่นเองเลอเช็ค มีวอร์ดให้กลางครับอาณาต้องตีทิ้งเลยฮะ Shadow Dance ไม่ active นั่นเอง ไอ้บลัสแปะลงต่อครับ ดิซิเบิลตามอีกทีหรือเปล่าแล้วตอนนี้ แบมเบิลเมสวางลงไปอีกครั้งอีเทอร์หนึ่งมาเปิดเบดเมลฮะบลัดซิงเกอร์ถอยหรือเปล่าเอ้ยเคลือบกันเวทดึงไว้ ฟอร์เชนเปิดเข้ามาย้ำต่อด้านนี้ครับอาณาเหลาปัง เหลาปะเหลาปะโดลิสแลนเปิดไปแล้วสแตมพีดมาพยายามนี้กระโดดออกหรือเปล่าอาณาแตกพลาย โอ้ my goodness เปิดมาครับ Fortune Rupture วางลงไว้สไลด์มาลดเป็นข้อแต่ยังไหวอยู่ยังไหวกัดฟันทนได้เทเลไลท์ไล่ไปลาก ลากกันต่อไป33ตายต่อคอมโบกันในฟันก็สวยงาม ถ้าได้อากานิมมานี่ได้สนุกเลยนะได้ แล้วยังไม่ได้อากานิมก็ราเวทเหยียบคันออฟแบบง่ายๆบอสเดคิงกันเวทช่วยไว้ก่อนทอมสันว่าไงเดินเข้าใส่ ถอยมากับบ้างวันไรลงไปติดรับเจอเบสแลมไถเข้ามาเน้นๆเน้นๆเลยขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวแล้วก็วาบกลับไปได้สักษาแล้วจังหวะนี้ด้านหลังเตอร์ทีโดนครับบังกี้หมดเปิดเข้าไปใส่ชาโดแดนหมดไปแล้วยอดเพียงเฟรมปิดไม่ได้ครับโนเทลครับกันเวทไปก่อนเดินก็ใส่ฟอร์เชนจับล็อกขามาดับเบิลเอ็ดปามาทุบอีกทีอาณาตายไป4ครับทุนด้าผม คัตออฟในคัตออฟอีกทีฮะเจอตัดด้านหลังครับทีมทุนด้าครับ OG เข้ามาแบบรวดเร็วฮะเปิดเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ครับไทฮันเตอร์เมื่อกี้นี่ฮะสโมกหลุดครับ ใจเย็นตัวเองสแตมพีดไล่บทไปใส่ฟาต้าฟาต้าจะจ่ายอันติไปก่อนตายหรือเปล่าไม่ทัน ซื้อเกิดได้กับฟาต้าแต่บัตรไร้ระเบิดไปจังหวะนี้ซื้อเกิดทีนี้ฟาต้ากำลังส่งน้ำแข็งมาจากแดนไกลยังไงต่อเซลเทลครับเครื่องไฟฟอสวิลกันเวทเทเลไลท์มาติดเฟียไป2ติดเฟียไป1เท่านั้นสกายเตอร์เปิดร่างเรดงัดไปต่ออีกทีใส่โคนตัดเข้าไว้ใส่ตัวของฝั่งสกายเตอร์สกายเตอร์ผมไล่ควักย้ำต่อที่ทอมสันทอมสันตายครับมีแต่คนเลือดเยอะๆครับผมเดินไม่ออกได้ไม่ออกนี่เจอไอซ์วอลเทคเข้าไปด้วย ไล่ตามมาอีเทอร์ดึงโนเจลว่าไงเคลือบกันเวทแล้วก็ฟอสมิธไว้ก่อนสแตมพีดเปิดมาฮิวฮิวแล้วเดินฮิวแล้วเดินวาง แบบเปอร์เมสลงไปรับเจอลงต่อจะเทเลไลท์คอมโบหรือเปล่าร่างเรดหมดลงไปแล้วร่างเรดครับ มันทองอารามมันไม่รู้ว่ายังไงดีเปิดร่างเรดมามันทองอยู่แล้วนะไอ้บลัดปาแปะเข้าไปแล้วเซฟระเบิดแตกพ่ายแล้วนี่ราเวทเยียมาย้ำต่อเปิดบีเคบีสวนครับอาดาเทเลไลท์ไป2ตีเข้าใส่ทางด้านนี้ตีไม่เข้าแต่บัตรไร้ระเบิดหรือเปล่าใส่โคนหลบไปได้ผมติดไซเลนมาไลซิเลอร์เบสแล้วไถเข้าไปสเนคิงใต้พวงด้วยเรื่องชาโดรีมกระโดดขึ้นตัวหรือเปล่ายังไม่ได้ยังไม่ได้จะมีไล่มีแต่ตัวพริ้วๆแล้วซื้อเกิดมาปาดกลับคืนไปแองเกิลสแมชใส่ถึงกับสักซาตายเดินจูงต่อทับสันทับสันไม่รอดโดนโบไป2ทีจากสกายเตอร์ ตายเป็น4ครับโอจีเอาละ อยู่ใน ถิ่นฐานลุกล้ำบ้านของนั่นโอจีแล้วเจอครับเดโซเรเตอร์นี่สะดุ้งกันเลยเดียว damage 5,600ฮะ เปิดมาเลยสปีดเอิร์ธเหยียบลงไปฮะ ถอยครับผม ไอ้บลาสลงต่อหรือเปล่าตีเข้าไปครับ ด้านโอฝั่งสกายเตอร์วาร์ปกลับทันทีครับแล้วนี้ครับเก็บคนชาร์จหนึ่งนายพยายามจะอีเทอร์ช่วยผมเปิดดาร์กแพ็กก็รีบูทกันไปสเนคิงครับไม่รอด เฮิร์สคาวฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับสแตมพีแต่โดนล็อกขาอะไรกันครับเนี่ยไดไม่ถึงไดไม่เข้าแต่อานากระโดดไปแล้วล่ะไม่สนใจครับผมพุ่งเข้าใส่ฟาวสมิธเคลือบกันให้แต่อีเทอร์นี่ครับขึงกันหมดครับสกิลไล่กันไปไลซิเลอร์อยู่ในทางด้านโดของบอยสมิธบอยสมิธครับแดนออกไปได้แล้วนี่สปีดเอิร์ธเหยียบลงต่อที่เซนทอร์จ่ายหมดแม็กครับโอจี อานายังมี Shadow Dance อยู่นะ Lightning Storm เปิดใส่เซฟเซฟสไลด์ไปจะเหยียบแล้วฮะไม่ทัน ดบลงมาผมตบยับครับตบยับยับต่อฮิวฮิวให้เซฟฮิวให้เซฟฮิวรัวๆครับทีมฮิวกล้าที่จะเอื้อนเอ่ยครับแล้วก็สปินเนอร์เหยียบลงใส่ ปาดผ่านเข้าไปครับอีเทอร์อีกยับต่อสกายเตอร์จากการซักซ่าไปที่เราราเวทเหยียบมาสี่ดรอปลงมาล้วงไปที่ออราเคิลก่อนออราเคิลตายซื้อกันได้และนี่อาดาเปิดครับชาโดแดนแล้วจ้วงยับต่อตีครับพี่เข้าพยายามจะทำลูปเอจีไอให้เยอะที่สุดแต่ก็ถอยหมดครับไม่ให้อาณาตีครับแล้วเข้ามาอยู่ที่เซตอัพไปแล้วเทอร์ไลท์ปาย้ำต่อหรือเปล่าไปโดน2ตัวโดนไลซิเลอร์กับทางด้านวอยสปีดแต่ก็ไม่รอดครับแอสเซอร์เซปาทอมสันตายไปไม่มีบายแบ็ก อุ้มสตอมเหยียบไปดับเบิลเอ็ดปาดมาย้ำต่อแล้วตอนนี้ครับล่อซื้อเปล่าไอ้บลาสมาไม่โดนอาณาอาณาบีเคบีไปไม่รู้จะตีใครก็ถอยหมดครับด้านหลังนี้โดนล้วงครับโนเทลโนเทลได้แบ็กไป70วินาทีจับล็อกขาไว้ก่อนที่วอลสปีดก็วอลสปีดเลือดเยอะจัดใส่อากาเดมี่เองแล้วก็ดับเบิลเบดมาด้วยจากเทเลไลท์ปาไล่ไปก่อนหรือเปล่าไงครับมาด้านท็อปสันกับอาณาดีไล่มาสุดๆไล่มาสุดอาณาครับโยกหลอกก่อนไปครับผมมีลาเวครับเสน่ห์คิงแล้ววาร์ปกลับไปท็อปสันอาณาโดดได้หรือเปล่าเจอแอสเซลเซฟไปครับชาโดแดนก็ใช้ไปเรื่อยๆกระโดดหนีไปก่อนฮะ ด้านนี้จะไล่ตามไหมอาณาวิ่งกันยาวๆวิ่งกันยาวผมชาโดแดนครับแอคทีฟมาแล้วครับทางสะดวกไม่มีวัวครับ แต่จะเป็น ทางฝั่งทุนด้าเข้าเอาโรชาหรือเปล่านะฮะ ดันด้านล่างกันไปครับผมอาณามีวาร์ปินลง2อาณาฟาเพิร์นไอบลาเซตอัพมาจังหวะนี้ครับเข้าเต็มรีสแดนย้ำต่อเปิดดาวแผ่นไปอาณาจะหนีไม่พ้นครับผมละลายไปเลยทีเดียวฮะจับตายไปครับผมแล้วก็โรชานแบบฟรีๆฮะสกายเตอร์ ใส่โคนเซตบาร์อีเทอร์เดงครับไอบลาสลงต่อ อีกครั้งริสแนนเปิด แอสโซเซฟรีสแนนย้ำอีกที ไม่รอดฮะ เดินชนกันต่อสไลด์เข้าป่าไปวาร์ปกับทันหรือไม่ไม่ทันนะบอกแจ็คพอต ไอซ์วอร์เด็กชิลิทันเปิดยังต่อโคฟีครับเดินไม่ออกก็เซฟแข็งโป๊กเลยทีเดียวฮะ ลงไปกับเดโบลีครับค่อยๆกัดกินใจนายแล้วก็ตายครับเซฟ กดลาเวทอย่ามาไม่ได้ชาโดแดนแล้วตายครับ จับตายระเบิดกบกันเลยทีเดียว แต่คู่ต่อไปก็เป็นเฟรมแล้วก็อาริอันแกตอนนี้เซตอัพมาภาพเดิมๆกดชาโดเรียม เดินไม่ออกแล้วก็โดนโบกไปหนึ่งที มาเปิด BKB ครับตีสตันไปอาณาผมบอกว่าต้องยืนหยัดสู้กระโดดมาตีสกายเตอร์บอกไม้เจ็บตีนายก็ไม้เจ็บไม่มีใครเจ็บไทเตอร์กำลังจะเข้าหรือเปล่าแล้วตอนนี้อีเทอร์ดึงจังหวะครับฟอสมิธแตกพอดีราเวทเหยียบบาลอชาโดแดนหมดกระโดดออกไปแต่เขาดักอยู่แล้วก็ดิสแดนยับต่อสปินเนอร์ปลายคอพอดีโซโลไลท์ไม่จ่ายสกีอัพจ่ายไปแล้วจ่ายไม่ไหวผมเขาไม่ได้คุ้มอัพกันขนาดนั้นนะกระโดดไปแล้วสนาทอมสันยังไงดีงานกับผมแลกกันไปกับนิดนายตายไปเกือบปลายพวกนี้ครับทางด้านอิโอนินเด้งไปต่อชีลิทัศน์แปะไปที่เซฟ เซฟสไลด์ออกไปก่อนนะ จะเป็น ครั้งนี้ครับเปิดเข้าใส่เฮกได้ใช้บาดใส่คนตัดเข้ามาอีเตอร์หนึ่งฟอร์จูนครับเคลือบกันเวทไว้ให้ไหมครับเคลือบไว้ก่อนเฉยๆไม่ได้กันเวทสตันใหญ่เปิดไปบอกอานาลุยย้ำต่อโดนไอ้บลานก็บอกเข้าเต็มๆเอาละครับต้องบีเคบีเปิดย้ำต่อตีด้วยนายครับตายไปแต่ซื้อเกิดได้จังหวะนี้ถอยกลับก่อนครับอาณาเปิดถึงเรื่องชาโดแดนไปแล้วการสลงย้ำต่อที่โนเทลโนเทลครับพยายามจะถอยมาโดนตีไปหนึ่งทีครับผมสปินเนอร์ไม่โดนแล้วก็เปิดมาครับเป็นทางด้านโดของฝั่งเพาสว่าเพาสว่าใส่เข้าไปสตอมคัปเตอร์ลงไปหนึ่งทีใส่คนใหญ่มาอีกหนึ่งรอบยิงเข้ามาดาบเขียวรอบีบเข้าไปจังหวะนี้เทเลไลท์ครับใส่เลยนะครับผมแล้วก็เปียไปสองยังไงครับหยอดมาหิวให้เดสักซ่ายังต่อตั้งเขากันไปตรงกลางด่านตรงนี้ครับมาลึกเหลือเกินมาตัดคลิปคนตัดคลิป2021แล้วสปินเนอร์เหยียบลงไปเบดเมลเปิดมาบัตรไรพยายามจะดีหนีไม่พ้นครับโดนอีเทอร์หนึ่งแล้วตายไปทับสันทับสันซึ่งก็ได้ไอ้พลาสปามาตรงกลางอานากระโดดลงมาพอดีพอดีแล้วตอนนี้ครับเคิร์สครับไปลงไปต่อดับเบิลเอทป่า2ฮุซัมเหยียบ2มีการไล่เข้ามาย้ำต่ออีกครั้งแล้วก็ไล่ไปที่ไทยไทยเรียบร้อยหัวใจอันติไปแล้วด้วยตีเข้าย้ำต่อที่ไลซิเลอร์ไลซิเลอร์สกายเตอร์แต่ทางฝั่งทีมทุนด้านเดียวเหลือเกินมีซื้อเกิดลากยาวๆกับสกายเตอร์คนดีคนเดิมอีเทอร์ดึงขั้นไว้มีคนมารับแทนเป็นทางฝั่งเซฟเซฟยังไงเซฟตามหรือเปล่าแต่อาณาควักตายมันเกิดขึ้นมากับเอจิสครับผมไลซิเลอร์ด้านนี้ดิสเพลย์แบบกว้างลงไปแล้วตีย้ำต่ออีกทีทางฝั่งตัวของไลซิเลอร์จะรอดเปล่ารอดไหมรอดไหมกระโดดขึ้นตัวไทเตอร์ไทเตอร์พาหนีพาหลบหนี ลบหนีเกมมิ่งไอซ์บาร์ปาผ่านเข้ามาโดน3ตัวจังหวะนี้ครับผมยังไงต่อฮุดซอมไล่หรือเปล่าดับเบิลเอ็นปาดเข้าไปที่ตอนนี้ทีเดินดีทีตายไปแล้วไม่มีบายแบ็กแต่อาณาดูท่าจะไม่รอดเคิร์สคาวแปะลงไป4ตัวระเบิดแตกพ่ายกันหรือเปล่าและนี่ชิลทันยิงไว้ใส่ด้วยหน้าตัวของฝั่งเซฟอาณากระโดดถอยออกอีกครั้งหยอดเพียวเฟรมมาฮิวตัวเองทางด้านออกแล้วเข้าเซฟไม่ไหวและอาณาตายทอมสันตายต่อด้วยทางด้านเซฟ double kill ของเซคิงลากไปต่อใส่โนเจลโนเจลไม่รอดหมดทีมหมดดงเหลือแค่ support แล้วก็ว่างเปล่าสักซาโดนตีเฟอร์ช็อตซันมาย้ำต่อกดทางด้านกริมเมอร์พยายามจะยื้อสุดยื้อสุดภารกิจหลบหนีดิซิเพลนมาเจอใจตัวเอง stun ใส่เข้าไปทานเล่นเร็ว25 double kill คนได้แล้วก็ซื้อเกิดมาอีกหนึ่งสักซ่าทางด้านสักซ่ากับทางฝั่งโนเทล จะทำการ
Dire's middle tower is under attack.
defensive ได้หรือเปล่าทำ damage ไปหมื่นแต่ล้มนะชุนด้าไม่หมดดงซื้อเกิดกันทั้งทีม
Is under attack.
ยังไง เดินผ่านวอร์ดครับผมได้
Dire's middle tower.
back หรือเปล่าไอ้แบรสมาเต็มๆพยายามหลบครับไซโคลแล้วก็เป็นการ set up ตัวเองอยู่ดี
Plotting. We have revenge.
เรียบร้อยฮะตบ tower ตรงกลาง
Dire's middle tower has fallen.
และ
Radiant's courier has been killed.
นี่คือ
Dire's middle tower is under attack.
และยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นโนเทล
Dire's structures are fortified.
ผู้ยืนหยัด GG ก็เป็นทุนด้าสไตล์ back ไป2เกมสกายเตอร์ไลสติลเลอร์